ทางเลือกธรรมชาติเพื่อปรับสมดุลในกายคุณ สาหร่าย Chlorella สายพันธุ์ Sorokiniana สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน ที่เพาะเลี้ยงจากน้ำแร่ธรรมชาติ ซึ่งอุดมไปด้วยแร่ธาตุจากเทือกเขาแดวู ไม่มีโซเดียมตกค้าง เป็นออร์แกนิก 100% มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ทั้งโปรตีน วิตามิน และแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย ผ่านการวิจัยและคัดกรองเพื่อให้มีคุณภาพมากที่สุด ได้รับการยอมรับจากองค์การอนามัยโลกว่ามีโปรตีนสูง นักบินอวกาศใช้กินแทนอาหารได้ สาหร่าย Chlorella มีคุณสมบัติ 3 อย่างคือ ซ่อมแซมเซลล์ส่วนที่บกพร่อง ล้างสารพิษที่อยู่ในเซลล์ และสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ดูดซึมเข้าร่างกายได้ง่าย ด้วยปฏิกิริยา 1 แตก 4 และสร้างออกซิเจนในกระแสเลือด ทำให้ดูดซึมเข้าร่างกายได้อย่างรวดเร็ว ให้คุณค่ามหาศาลสำหรับร่างกายมนุษย์ สาหร่าย Chlorella Sorokiniana